ในส่วนของการรับบุญนะ วันแรกที่เข้ามาที่วัดธรรมกายนะครับมีความรู้สึกว่าเราเหมือนได้กลับบ้าน เราเปลี่ยนกลับบ้านนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สวัสดีครับ ผมชื่อประสิทธิ์หมูแดง อายุ 55 ปี ปัจจุบันนี้ก็ได้รับบุญอยู่ที่ กองรักษาบรรยากาศแผนกบุญสว่างครับ ในเส้นทางของการสร้างบารมีผมเข้าวัดมาเมื่อปี 2531 ตอนนั้นเป็นนักศึกษาช่างกรมปทุมวัน นะครับแล้วก็ทางผอ.ท่านได้พานักเรียนเข้ามาปฐมนิเทศนะครับ หลังจากนั้นก็ มาเริ่ม เป็นอาสาสมัครนะครับอยู่ที่ ส่วนของ อาสมบัณฑิตนะครับทำหน้าที่ในการ ดูแลเรื่องการขายหนังสือธรรมะนะครับ หลังจากนั้นพอมาปี 2546 จึงได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ กองรักษาบรรยากาศ ในวันที่ 27 สิงหาคม ปี 2546 เป็นวันตอกเสาเข็มต้นแรกของอาคาร 60 ปีของหลวงพ่อ ส่วนกองรักษาบรรยากาศนั้น คืออะไรนะครับกองรักษาบรรยากาศเริ่มต้นก็คือมีอยู่ 3 แผนก นะครับดูแลเรื่องการจัดระเบียบสาธุชนนะครับให้มีพื้นที่ในการนั่งสมาธิได้อย่าง สงบ สะอาดและก็ปลอดภัย การทำหน้าที่ของแผนกบุญสว่างจริงๆแล้วทุกๆแผนกจะทำหน้าที่คล้ายๆกัน เพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นที่ของสภาของเรากว้างนะครับดังนั้นจึงมีการแบ่งเป็นแผนกแผนกแผนกเพื่อ ซอยย่อยในการดูแลนะครับ ดูแลสาธุชนดูแลอะไรบ้างนะครับหนึ่งดูแลเรื่องของการ จัดพื้นที่นะครับให้สาธุชนนั่ง สองดูแลเรื่องของการความเป็นระเบียบเรียบร้อย สามดูแลเรื่องเสียง ที่ว่า มันจะเป็นเสียงการเดินเสียงการพูดคุยเสียงโทรศัพท์ เพราะว่าเมื่อเรานั่งสมาธินะครับหลวงพ่อให้ความสำคัญ กับ ธรรมะมากดังนั้นถ้าเกิดมีเสียงกระทบ บางทีคนหนึ่งคน กว่าจะนั่งธรรมะได้ใช้เวลานานมากดังนั้นถ้ามีเสียงแก๊กนิดเดียวก็ทำให้คนนั้น ไม่สามารถเข้าถึงธรรม จึงเป็นหน้าที่ของน้องๆอสม.ทุกคนช่วยกันดูแลตรงนี้ครับ ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการจัดระเบียบรองเท้านะครับ ระเบียบรองเท้าที่เรามาเราจะเจอว่าบางครั้งนะครับเรามาตามที่ต่างๆอาจเจอรองเท้ามันระเกะระกะ กระจัดกระจายนะครับ เวลาดูแล้วใจก็จะว้าวุ่น เราก็เอาตรงนี้ไปจากต่างไหนครับเอามาจาก หลวงพ่อทัตตะ พอหลวงพ่อทัตตะเป็นอาสาสมัครคนแรกนะครับ ก็เอาตัวนี้ครับมาสอนกันต่อ ถ้าเราจัดระเบียบรองเท้าให้เรียบร้อยเวลาใครมองก็สวยงามพอมันสวยงามปุ๊บใจเขาก็นุ่มนวล เมื่อถึงเวลานั่งธรรมะหลวงพ่อก็จะนำนะครับให้กับสาธุชนนะเข้าถึงธรรมได้ง่าย ในการที่เรามารับบุญกันนะครับเราอยู่กันอย่างครอบครัว ในกองรักษาบรรยากาศเนี่ยเรามีด้วยกันหลายๆแผนกนะครับมีตั้งแต่ เยาวชนตัวน้อยนะครับจนไปถึง ระดับของผู้ใหญ่นะครับซึ่งเราอยู่กันเนี่ยนะครับ ให้มองว่าแต่ละแผนกนะครับก็อาจจะมีอายุ น้อยมั่งมากมั่งนะครับแต่เราอาศัยเรื่องการเคารพ เราเจอกันเราทักทายกันเราหวัดดีกันนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สานงาน ไม่ว่าจะเป็นของพี่ๆข้างแผนกเรามีการพูดคุยกันนะครับเพื่อเชื่อมความเป็นหนึ่งเดียวของ กองรักษาบรรยากาศ คนรุ่นเก่า จะต้องไม่ใช่เป็นคนรุ่นแก่ นะครับแต่เป็นคนรุ่นเก่าที่ถ่ายทอดสิ่งที่ดีนะครับให้กับคนรุ่นใหม่ นะครับแล้วเราจะไปเป็นหนึ่งเดียวกัน พี่ ก็คือรุ่นพี่ น้องก็คือเด็กรุ่นใหม่ที่นำความรู้ใหม่ๆเข้าไปแข่งงานศาสนา นี่ สิ่งที่ทำให้งานพระศาสนางานเผยแผ่ได้เติบโตออกไปอย่างกว้างไกล ในส่วนของการรับบุญนะ วันแรกที่เข้ามาที่วัดธรรมกายนะครับมีความรู้สึกว่าเราเหมือนได้กลับบ้าน หรือกลับบ้านนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ เรามาวัดแล้ว หลังจากที่มีการอบรมตอนเป็นนักเรียนนะครับพอกลับมาเรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยาก เอาร่างกายของเราอะมาช่วยงานพัฒนา วันนั้นคิดกันจริงๆนะครับตอนที่เป็นเด็กช่างกล ใครจะคิดว่าเด็กช่างกลมาเข้าวัด นะครับ เราก็เลยมองว่าเอ้ย ผมขอเป็นอาสาสมัครดีกว่าเฮ้ยเราทำอะไรได้มากกว่านั้น เราเห็นสาธุชน เขาได้มีความรู้เขาได้นั่งสมาธิ เราเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความที่เป็นระเบียบ ความสวยงามของพิธีกรรม เรารู้สึกว่าเราปลื้มเรามองว่าเรามีใจ เราก็เอากายนี่แหละที่หลวงพ่อเขาบอกว่าปัจจัยมีน้อยมีมากขอให้ทำ ถ้าอยากจะได้บุญต่อก็เอากายมา นี่ก็เลยเอาตัวนี้นะครับเอากายมาลง ก็คือคิดแค่นี้อย่างเดียวเองนะครับ แล้วหลวงพ่อก็บอกต่อว่าเฮ้ยลูกอะ โลกอะ เลือกลูกให้มาทำหน้าที่นี้ คำเนี้ย คือทุกคน ชื่นใจ ที่หลวงพ่อบอกกับลูกแบบนี้ ดังนั้น ก็เลยตั้งแต่มาก็คือตั้งใจเลยว่า จะขอเข้ามาทำหน้าที่อาสาสมัคร